IDEA Insurance.
สนามแข่งที่อันตรายที่สุด ไม่ได้อยู่บนถนนเสมอไป มันคือ ภัยธรรมชาติที่คุณเลี่ยงไม่ได้ โจรที่คุณมองไม่เห็น และแน่นอน การชนที่เราทุกคนต้องเจอ เมื่อคุณต้องลงสนามที่คาดเดาไม่ได้ คุณต้องมีเกราะป้องกันที่เหนือกว่า ประกัน 3 plus อาจไม่พอ คุณต้องการ ไอเดีย 2 plus ประกัน 2 plus จากไอเดียประกันภัย คุ้มครองครบวงจร รถเขา รถเรา รถชน น้ำท่วม ไฟไหม้ รถหาย ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับพายุฝน การโจรกรรม หรืออุบัติเหตุที่ทำให้รถคุณเสียหาย ไอเดีย 2 plus คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง 2 plus ตัวจริง คุ้มเกินราคา ไอเดียประกันภัย ประกัน 2 plus เกราะป้องกันเหนือระดับ ในราคาที่คุณจ่ายไหว พร้อมเคลียร์ทุกสถานการณ์ โทรเลย
อย่าลืมทำประกันภัยกับไอเดียนะคะ